ไต่พระขวัญ
ไต่พาขวัญไว้แม่แสงแม่แสงไต่พาขวัญ อยู่ดีมีแห้งอายุขวัญยืน อนุญาตเด้อ ในวันนี้คณะสงฆ์ ได้พร้อมจิตพร้อมใจได้รับอาราธนิมนต์จากเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือน มาสูตรเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีสู่พุทธมนต์เป็นมงคลคาถา ขอให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายอธิษฐานจิตเอาเพื่อเป็นอุดมมงคลในชีวิต และอธิษฐานจิตเอาเพื่อความผาสุกความเย็นตลอดการดำเนินชีวิตทุกขั้นทุกตอน ต่อไปนี้คณะสงฆ์จะได้เจริญพุทธมนต์เป็นภาษาบาลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิทุติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิทุติยามปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิทุติยามปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิตติยามปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิตติยามปิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิตติยามปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิสัมพุทเทอัตเวทัญจทวาม จะสหสเกปัญจสัตตสหสานินามามิสิลสาม เตสังธัมมันจะสังขันจาทะเลนะนามามิหังนมกาลา เวนะหันตวาสเพอุปัฏฐเวอเนการตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทเตปัญจปัญญาสัญจ สติสหัสเกทัสสะสัตตสหัสสานินามามิสิลสาม เตสังธัมมันจะสังขันจาทะเลนะนามามิหังนะมะ
การานุภา
เวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนการตรายปิวินัสสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทม จาราสเตอัตตาจตังวิสหสเกวิสติสัตตสหัง
สานินา
มามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังขันจาทะเลนะนะมา นมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนการ ยามปิวินาสันตุอาเส สาโต ปณิธานาโตปัฏฐยาตถาคตสะตสะ
ปา
นิโยตัสสะอุปปาลานิโยตัสสะปรมัตถปาลานิโยปัญจมหา
ปริจ
เกติโสจาริยปัสสิมาภเวคังควากันติสติงอภินิคัมมานังปัทานาจาริยังโพธิปัลลังเกม
มาลาวิ
สยสัพพัญญุตายานะปฏิเวทังนาวโลกุตาระธรรมเมติสพเพติเมพุทธคุเนอวาเสตวาม
เวสาริ
ยติสุปาการันตะเลสุติยามารติงปาริตังการนโตอายสมาอายันทาเทโล
ยาการุญญาจิตัง
อุปัฏฐปิตาวาโคติสัตตสาเสสุจักกวาเลสุเทวตายสานัมปฏิกันนันติยัญจาเวสาน
ยัมปุ
เลโลขามานุสาธุภิกขาสัมปุตันติวิตังพยังกิปมันดารสาเตสิม
ปริตัง
ตัมพนามเหปะหุงเทวามนุสสจมังคารานิอตินตยุงอากังคัมมนาโสทนัง คาลมุตตมังอาเสวนาจะภารานังบัณฑิตานันจะเสวนาปุชาจาปุสาลิยานัง
เอตมัง
คาลมุตตมังปฏิโลปเตสวะโสจามบุเพจักกตาปุญญาตาตาสมาปณิทิจาม
เอตมัง
คารามุตตมังพาหุสาจันจสิปัญจวินายโยจะสุขิจิโตสุภาสิตาม
ยาวาจา
เอตมังคารามุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐนังพุทธทารัสสังฆโหอนาคุลาจกามันตาเอตมัง
คารมุต
ตมังฐานัญจาธรรมจาริยัญจายาตกานัญจสังฆโหอนาวสานิกัมมานิเอตมัง
คารมุต
ตมังอารติเวรติปปามัสสะปนาจะสังยโมอปามัตโตจะตัมเมสุเอตมังคารามุตตมังคาราวจา
เทวโตจะ
สันตุทิจักกตายุตากาเลนะธรรมสาวันังเอตมังคารามุตตมังขันติจะโสวัจจสตตสมานานันจาม กาเลนะธรรมสาคสาเอตมังคารามุตตมังตโปจาพมจาริยัญจาม จานะทัสนังนิพพานัสสิกิริยจาเอตมังคารามุตตมังพุทธัสสโล
เมหิจิตตัง
ปฏิยโสกังวิลสังเคมังเอตมังคารามุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพธรรมปาราสิตาสัพพธรรม ติตันเตสังมังคารามุตตมันติมหามังคาราสุตังญาณิทัพพุตานิสัมมาคตานิโพมาม นิวาอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุสสัมบุติตังพุทธังนามัสสานาสุวัติวันตุ ตานิสัมมาคตานิโพมานิวยานิวาอันตาริเขตถาคตังเทวมนุสสัมบุติตังธัมมังนามัสสาม ติวันตุญาณิตาพุตานิสัมมาคตานิโพมานิวยานิวาอันตาริเขตถาคตังเทวม บุติตังสังฆังนามัสสานาสุวัติวันตุรัตนะสุตังอปปมโนพุทโธอปปมโนธัมโม ปมนาวันตานิสิริสปานิอาหิวิสิกาตัสสปาติอุณนาม มุสิกากัตตเมรคากัตตเมปานิตาปฏิกัมมันตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธานันติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโต ตโนปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากโตภะคะวะตาธัมโม การิโกเอปาติโกปนายิโกปัญจตังเวทิตาภูวิญญูวิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติจิปฏิปันโนภะคะวะโต ทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลายสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอุณโยปะอุณโยทักขินโย วนุตตรังปุญญาเกตังโลกสาติสกตาวาพุทธรัตนังโอสตังโอตมังวารังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเช สันตุปัตตวาสเพตุกาอุปสมินตุเตสกตาวาธรรมารัตนังโอสตังอุตมังวารังปริลัง สันตุปัตตวาสเพพยาอุปสมินตุเตสกตาวาสังขารัตนังโอสตังอุตมังวารังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตเช สันตุปัตตวาสเพโลกาอุปสมินตุเตสุโขโคทนังอุปโทสุขสาธรรมเทศนาสุขสังฆสะ สมาคานังทโปสุโขเทวาตปาติยติโจรติงตปาติจันทิมาสนาตุคติโยตปติสยิตปฏิพมโน โหลติโหตุสปาติเตสสาริโอตปะสัมปันนาสุขาธรรมาธรรมาอิตาสันตุสปุริสาโลเกเทวาธรรมาติวุจเลม วัจนาสันติปทาวัจนามาตาปิตาจนีกถาจเตเวตาปฏิกมาสุปนาภมิกัตตวานาโสอนุตตรามเหติกามเตปนิตวาภมาจาลังอจินตยุเอเตสเปยคาปลายันตุกาสตาจภมตาม คามเหติกาปุญญังโนนโมทันตุจิลาลกตุศาสนังอากาสตาจภมธรรม มิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิลาลากันตุปานิเดโอกาสตาจะปมมาตาเทวานากามิติกา
ปุญญโน
นโมทันตุจิลาลากันตุโนสัทธากาสตาจะปมมาตาเทวานากามิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิลาลากันตุ ตุเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา
ภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนังอนุภาเวนะจตุรสิทธิสหัสธัมมกันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะสินะสวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตราย
สพเพเตอุปัฏฐวาสพเพเตตุนิมิตังสพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภาราวัตโก
วัตโกสุ
ขวัตโกอุนตุสัพพทาทุคาโลภคายาเวลาโสกาสตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายปิ
เวนัสตุ
เตสสะสยสิทธิธนาลภังโสติภคายังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังวุติจา
สวัส
จาวสจายุจาสิวสิทธิภาวันตุเต เทศเลย อามามาขโย
สาธุสาธุปมาเจโรกาธิปติจังปฏิตัญจริยจิวรังยจถา สติกาสตาปราสขาสาธิกาเทเสสุธัมมังอนุกัมปิมังปัสสัง
ในมื้อนี้ถือว่า เฮาเฮ็ดบุญเฮือนแล้วก็ นิมนต์ครูบาอาจารย์มาสูตร ทำอีดก็ได้ไหว้พระรับศีล แล้วก็ฟังสูตรพุทธมนต์คาถา บางคนก็บ่เข้าใจดอกว่าเอ้าครูบาอาจารย์ประสูตรหยังเด้ อันนี้เป็นภาษาบาลี เป็นภาษาบาลีแต่ว่าทำนองลาวเนาะ ทำนองลาวก็เอกลักษณ์อันนึงเนาะเขาว่า ถ้าทำนองประเทศเพื่อนบ้านก็เอกลักษณ์อันหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะว่าเฮาจงมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของตัวตน เฮาจงค้นหาความสุขได้ บางคนนี่เกิดในโลกนี้ เกือบจะอายุฮอด20-30 ปีได้ยังบ่รู้จักเอกลักษณ์ของตัวเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มีปัญหาหรือว่ามีความสุขน้อย เมื่อเฮาบ่ค้นหาจิตใจที่เฮาและ เฮาก็จะหาแต่ทางอื่นมา อันนี้เป็นสิ่งที่เฮากำลังโหยหาในโลกปัจจุบัน โหยหานี่คือเฮาตอบคำถามว่าโอ้ยังไดน้อความสุข ความสุขมันอยู่ไสน้อเฮ็ดวิธีใดจะพบความสุข บางคนก็ไปพบแต่ทางอื่นพุ่นไปหาทาง ขี่เรือบินไปขี่ยนต์ไปความ 3-4 ประเทศยังบ่พบความสุข ขี่กลับไปกลับมาหรือขี่รถไปโจหมดน้ำมันก็ยังบ่พบความสุข แต่แท้จริงแล้วเฮาลืมคำว่า turn back turn back in your life Turn back in yourself ກໍຄືວ່າກັບມາເບິ່ງຕົວເອງ ກັບມາເບິ່ງຈິດໃຈເຮົາເອງ ເບິ່ງແທ້ໆ ໂອ້ ວ່າເຮົາເບິ່ງແລ້ວ ຈິດໃຈຂອງເຮົາ ໂອ້ ເຮົາມີຄວາມສຸກແນວໃດ ຫາຍໃຈເຂົ້າອອກ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກປ່ອຍວາງ. ບາງບັນຫານີ້ເຮົາເກັບໄວ້ຫຼາຍນີ້ ມັນຈະແໜ້ນໜັກ. ບາງຄັ້ງນີ້ຂີ່ລົດໄປເທົ່າໃດຍິ່ງໜາເຂົ້າໄດ໋ ບາງຄົນນີ້ ຂີ່ລົດໄປ ລາງເທື່ອລະເມີກໍໄປກາຍໄຟແດງໄປກໍມີ ບາງຄົນນັ້ນນະ <laughs> ມີບັນຫາຫຼາຍຫັ້ນນະ. ເພາະສະນັ້ນຈະວ່າເຮົາຄົ້ນຫາເອກະລັກ find yourself. You can find yourself, you can be find your happiness ກໍຄືວ່າຖ້າເຮົາຄົ້ນຫາຕົວເຮົາເອງເດ້ ເມື່ອນັ້ນເຮົາຈະມີຄວາມສຸກ. ຄ້າຍໆກັບປັດຈຸບັນນີ້ກໍເຊັ່ນດຽວກັນ ຄືກັບເຮົາສູດມົນນີ້ແຫຼະ ເອກະລັກຂອງພະສົງລາວ ເຮົາກະເປັນເອກະລັກໄດ້. ບາງຄົນ ອ້າວ ພະສົງລາວຄືສູດໄວແທ້ ຟັງຢູ່ໃນຢູທູບຄືບໍ່ຄື ຂອງແລ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍອັດຢູທູບຂອງພະສົງລາວ ພະອາຈານກຳລັງອັດສຽງຢູທູບລົງຄືກັນ. ເອກະລັກຂອງພະສົງເພິ່ນສູດແບບນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ ລາງເທື່ອ young generations ນີ້ ພວກນ້ອຍໆກໍຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຈະບໍ່ຮູ້ຈັກຊ້ຳວັດທະນະທຳຂອງເຮົາເປັນຈັ່ງໃດ. ໃນເມື່ອເປັນຈັ່ງຊັ້ນແລ້ວ ເຮົາກໍຈະຫາຍາກ. ດັ່ງນັ້ນ ຈະວ່າພະອາຈານຂໍແນະນຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ເວລາເຮົາຄຽດກໍດີ ເວລາເຮົາມີບັນຫາໃນຊີວິດກໍດີ ໃຫ້ເຮົາເບິ່ງ ຍ້ອນເບິ່ງຊີວິດເຮົາເອງ. ເມື່ອຍ້ອນເບິ່ງຊີວິດ ໂອ້ ວ່າຄວາມສຸກທີ່ແທ້ຈິງມັນຢູ່ໃນໃຈ ມັນຢູ່ໃນຕົວເຮົາເອງ. ຄວາມພໍດີ enough enough your life ຄວາມພໍພຽງໃນຊີວິດເຮົາເອງ ເຮົາຈະມີຄວາມສຸກ. ອັນນີ້ຄືຍາແມ່ຕູ້ເພິ່ນອາຍຸຍືນໆນີ້ ພະອາຈານກໍຊົມເຊີຍໄດ້ນັ່ງ ຢ່າງໜ້ອຍກໍມີໄດ້ ອົງ 80 ປີກໍມີໄດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ເບິ່ງນີ້ຄື 70 ໄດ້ ຍາແມ່ຕູ້ເຈົ້າຫັ້ນນະ ເຫັນບໍ່? ຄວາມສຸກ ເຫັນບໍ່? ເດ້ ເຫັນບໍ່? ນີ້ແຫຼະຄື enough ກໍວ່າ happy your life happy your life ກໍຄືວ່າມີຄວາມສຸກໃນຊີວິດ ບໍ່ມີຫຍັງມາກມາຍໃນຊີວິດເຮົາເອງນີ້ນະ. ຂໍພຽງແຕ່ເຮົາຄຸມອາຍະຕະນະເຮົາໄດ້ ຕາ ຫູ ດັງ ລີ້ນ ກາຍໃຈຂອງເຮົາຄຸມໄປພໍພຽງ ເຮົາຈະມີຄວາມສຸກ ຄືກັບເຮົາສູດມົນນີ້ ອອກຕົນຍາດໂຍມ. ດັ່ງນັ້ນມາໃນມື້ນີ້ ຂ້ານ້ອຍເອງໃນຕາງໜ້າຄະນະສົງຈະເທດທິບພະມົນຄາຖາ ເອົາສັ້ນໆເນາະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ທຸມາຄະໂຍ ມາວະໂຍ ຕຸຍັງ ມາຈາໂກຈິ ອຸປັດຖະໂວ ຍະຖາ ສັດຕະລະວັດຊານິ ເວດສັນຕະຣັສສະກະເລ ປະວາສັນຕຸຕິຕິ โพนสาทโว ดูราสัปปุริสาทั้งหลาย โกจิ อุปัทโว อันว่าความอัปปีจังไรอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็อย่าได้บังเกิดมีแก่ท่านเทอญ กาหาปานานิ อันว่าเงินคำแก้วแหวนเหล่านั้นก็จงตกลงมาในเฮือนแห่งท่าน และมีด้วยประการสันนั้นเทอญ กาหาปานานิ อันว่าเงินคำแก้วแหวนเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดี ที่ได้ที่เสียสละวางให้เป็นทานไปแล้วนั้นก็อย่าได้บกได้แห้งไปแก่ท่านเทอญ สัตตรวัสสานิ อันว่าห่าฝนแก้วเจ็ดประการ อันตกลงมาในคุ้มพระราชวังหลวงแห่งพญาเวสสันดร ปางเมื่อเป็นฤๅษีตนสิกไม้เสด็จจากป่าไม้เข้ามาเมืองในวันนั้น และมีด้วยประการสันใด อันว่าห่าฝนแก้วเจ็ดประการ กล่าวคือว่าแก้วปัทมา เหลื่อมเลอตา แก้วพิลางามโพนพุง แก้วประภา มีแสงเฮืองฮุ่ง แก้วมณีพุงรัศมี แก้วพิทูลมีค่ามาก แก้ววาสีละลากอาภา แก้วมุกดานั้นเด้องามสวยสด เงินคำสุดละลาย ก็จงลงไหลลงไหลลงไหลลงลงไหลลงมา ยายเลยดาเต็มบ้านเต็มเฮือน ของเจ้ามูลศรัทธา มามีพ่อเฮือนแม่เฮือนเป็นเก๊ากับทั้งยาย พวกท่านโศกเศร้าทุกข์ยากให้เข็ญใจ สังสักเทื่อก็ข้าเทิน เทศนาปาลิโย ในเมื่อแล้วลดสาธรรมเทศนา ขอให้เจ้ามา ขอให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา จงได้ดังคำมุ่งมาดปรารถนา คือโชคค้ำโชคคูณ โชคฮั่งโชคมี โชคเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มั่งมีเงินล้าน โชคลาภมานแต่เงินแต่คำ ทุกเมื่อทุกยาม นิฏฐิตัง ก็เสด็จบรบูรณ์สมควรเท่านี้ก่อนแล ง่ายๆ
ถวายวัตถุทานในวันนี้จับมือจับโจมเอาภัตตาหาร และเครื่องบริขาร ยับขึ้นไป ใต้เทียนใส่ ไม้หาตะการ
เวลาพอดีบ่
เก้าอย่าง
พอดีเนาะ <laughs> พอดีฉันเขา 11 โมง
เอามือจุใส่เด้อ แล้วผู้อยู่ทางหลังเนี่ยบ่ถึงก็จับผ้าแพรต่อๆ กันไปนำเด้อ ผู้อยู่ใกล้ฆ้องก็ลั่นฆ้อง
บ่ได้ตีฆ้องนี่ แม่แสงตีฆ้องแด่ โอ้ย แม่แสง ฆ้องน้อยเสียแล้ว
ดังนะ คันตีมันน้อยใหญ่ก็ได้
ฝอยจันทราลาย
อุทิศส่วนบุญกุศลไปเป็นผู้ปกปักรักษาเทวดาเจ้าถิ่นเจ้าฐาน แม่ธรณี เจ้ากรรมนายเวร และผู้วิชาฮับโชค โชคเงินโชคคำ โชคเวียกโชคงาน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตตะเมธานัง ทานังเม ปาริสุทธัง อาสาวะขยาวะหัง นิพพานะ สังขตัง โหตุ อนาคเตกาเล อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปัจจยทานานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุนัง อาทินัญจะ ญาตกานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ องค์ผู้เจริญ พวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย หมายมี นางวัชรินทร์ วงศ์ศักดิ์ พร้อมเอื้อยอ้ายน้อง ลูกหลาน และญาติพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล มีความเลื่อมใส ในการให้ทาน ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ขอน้อมถวาย หมากไม้เก้าอย่าง หมากไม้เก้าอย่าง หากตา หาวะ พร้อมปัจจัยไสยทาน พร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงฮับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่หมู่ข้าน้อยทั้งหลาย คันฮับแล้ว พวกหมู่ข้าน้อย ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ไปถึง เทวดาผู้รักษา เจ้าถิ่นเจ้าฐาน เจ้าดินดอนตอนหญ้า แม่ธรณี เจ้ากรรมนายเวร เพื่อบูชาหับโชค โชคเงินโชคคำ โชคเวียกโชคงาน และโชคอื่นๆที่มันดี ขอให้ ดวงวิญญาณเจ้าถิ่นเจ้าฐาน
ยังบ่ได้ฉันข้าวเช้าบ่
เจ้าดินเจ้าดอน
ยังบ่ได้ฉันเดี๋ยวนี้
แม่ธรณ
อยู่เลยีเนี่ย
จงได้มาหับจับโยงเอา วัตถุทานที่หมู่ข้าน้อยทั้งหลาย หมายมี นางวัชรินทร์วงศักดิ์
เป็นบ่ แม่นบ่
ได้ถวายนี้ ขอให้
มีแต่ปลาอย่างเดียวบ่
ดวงวิญญาณเจ้าถิ่นเจ้าฐาน ถ้าหับแล้ว
นางธรรมดาซะนะ
จงดีถึงสุขเจ้าทรงหังทรงมี มาสู่ครอบครัว
น้อยๆซื่อๆนี่ จักปีละ 39บ่
ของพวกหมู่ข้าน้อย ผู้กระทำนี้
มาเว้ย
สาธุ สาธุ
ก็เด็กก็29 ซะดอก
สาธุ
ก็ได้28 29ซะดอก
อนุโมทามิ จับเขต
อ้าวจับฝ้ายก็ได้จับฝ้ายก็ได้นี่ยาท่านแตงโมยาท่านแตงโมจับน้ำกัน
จับเขา แล้วผมจะจับ
จับพวกกันเด้อจับฝ้าย เอา
สาธุการกันดังๆพร้อมเด้อ
โอเคเด้ อ สาธ
สา ธุ
ุ
สาธุ
สาธุ
สาธุอนุโมทาม
สาธุ สามิ
กายเยนะวาจายาวเจตัสสวาพุทเทกุกมังปะกตังมัญญังพุทโธปฏิคันหาตุอันเตยันตังกลันตะเลสังวาลิตุวพุทเท
อ่ะ
กายเยนะวาจายาวเจตัสสวาธัมเมกุกมังปะกตังมัญญังธัมโมปฏิคันหาตุอันเตยันตังกลันตะเลสังวาลิตุวธัมเม กายเยนะวาจายาวเจตัสสวาสังเคกุกมังปะกตังมัญญังสังโฆปฏิคันหาตุอันเตยันตังกลันตะเลสังวาลิตุวสังเค
พอดี พอดีเวลาเพล just in time for lunch พอดีพอดีเวลาเพล <laughs> คำว่า on time แปลว่าก่อนเนาะอันนี้พอดีพอดีเลยหน่อยหนึงก็พอดี <laughs> พอดีเพล ขอตั้งใจรับพรเด้อ สัพพโลกาวินิโมโตสัพพสันจาภวาสิโตสัพพเวม ติกันโตนิโพโตจตุวังภวังสัพพิติโยมิวัน ตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตภวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวัน สินิสนิจังวุธาปัจจานิโนจัตตารโอ มาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอยากนำเด้อ อัฏฐาสิเมอากาสิเมยติมิตาสกะจะเมเปตานังทักขินัง เพกตังมนุสลังนาหินนยังนาโสโกวายาวัญญาปาริเทวนานาตังเปตนัง เอวังติสันติยาจโยอายัญจักโคตากินาคินังสังกัมปี ติตาติคารตังหิตายาสาธานาสุอุปกัมปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต
เปตนาปุสจัก
ตาหุลลาราภารัญจติคูนามานุปาติยังตุมเมหิปุญญังปัสสุตัง ปากันติ สิน้ำมนต์เด้อ ไสยันโตโพธิยามุเรสขยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสยโยโหหิสยสุ
สยมัง
คเลอปาลาสิตาปัลลังเกสิเสปัทวิบุคเลอภิเสเก
สัพ
พุทธานังอังคาปโตปโมทันติสุนาคตังสุมังคลังสุปปะสัง
สุติ
ตังสุขันโนสุมาวุโตจะสุญิทังพมจาริสุปัฏฐากินังกายกัมมัง
วาจากัม
มังปัฏฐากินังปัฏฐากินังมโนกัมมังปณิทิเตปัฏฐากินาปัฏฐากินัง
นิกตวา
มลพันตเท ปาทากิเน ຈະເລີນພອນອອກຕົນຍາດໂຍມທີ່ຕິดตามพระอาจารย์ในไลฟ์สด ถ้าได้สวดมนต์คาถา ออกตนโยมนบมือเอาเด้อ ขอให้โชคดีมีชัย มีมั่นขวัญยืน สุขกายสบายใจ ยืนยืนเด้อ